มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่ามาดูที่ประเภทสิบสองใบพายพี่น้องมาดูดาบี้แบทของอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดประเภทสิบสองใบพายมาดูซิว่าเทพารักษ์พี่น้องจากบ้านเทพารักษ์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้เจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับธิดาเพชรนารายณ์พี่น้องจากบ้านท่าโพตำบลโพใหญ่อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันเริ่มจะหับหันกันมาเจ้านิติว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อปลายเพชรนารายณ์เพชรนารายณ์กับลุงรักนาวาเอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้เริ่มจะเปิดผายแหลงแสงมาเจ้านิติว่าสายทาราแตกกระสานสารเสร็จแล้วทีเดียวมาดูสิว่าคู่กีสุสีคู่กีสุสีเทพารักษ์เทพารักษ์กับเพชรนารายณ์ขยับไปขยับขัวคู่เกี่ยวแขนเกี่ยวก้อยกันมาอยู่ยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ยังคู่ขี้สูสีกันมาแล้วจ้า
อ๋อจะดูไม่ออกบอกให้ถูกว่าไงระหว่างธิดาเทพรักษ์เทนาร้ายหน้าร้ายหน้าร้ายขบกับใครไหมครับว่าเทพรักษ์นาวาคุกีตูกีเปียนี้กินมาเอาละครับท่านผู้ชมมาดูกันให้ดีดูกันให้ดีว่ายังไงธิดาธิดาเพชรนาร้ายธิดาเพชรนาร้ายนาร้ายก็มาธิดาเพชรนาร้ายก็มาเทพรักษ์ก็มาคุกีตูกีเปียนี้โอ้โหผู้ตกลงก็แม่น้ำต่างคนต่างคิดต่างคนต่างน้ำขอประกาศให้กุ้งหอยปูปลาแห่งน้ำเจียงนี่ขยับซ้ายขยับขวาออกไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวะหัวเพียงซ้ายท้ายเพียงหัวเอาละเว้ยใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆกับคู่นี้ยังถอยทีถอยอาศัยกันอยู่ยังดูกันอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปมาดูสิว่ามาดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเที่ยวหนึ่งนะครับที่พายแบบสบายๆไม่ได้แคร์ใจท่านผู้ชมแล้วครับโอ้โหไม่เป็นไรพายมาเถอะครับว่าจะถึงฝั่งเอาแล้วเริ่มขยับช้าๆเริ่มขยับแบบเนิบๆเพราะว่าไกลเหลือเกินเอาแล้วเริ่มมองแล้วกันเริ่มขยับมาเริ่มขยับมาโอ้โหรอข้าด้วยจ้ารอฉันด้วยจ้าที่รักรอด้วยจ้า
เอาละครับมองด้วยตายปาสายตาเปล่าในขณะนี้มาดูเทพารักษ์ร่องน้ำสีเงินพยายามฉีกตัวหนีมาประมาณหนึ่งลำเรือหนึ่งลำเรือหนีออกมาแล้วในขณะนี้ธิดาเพชรดาราพยายามกอดคอหอมแก้มตอนนี้ท้ายต่อท้ายหัวไม่ต่อหัวแล้วตอนนี้ในเรือทั้งสองลำก็ปลดเกียร์ว่างทางพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล
ลึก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 
ไหล
ลึกลึกลึก
ไหล
ลึก
ไหล ไหล สุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ยอ่อนซ่อนเสียงไหล
เลือดแห้งแล้วก็ติดข้าคอ
คำว่าไหลในราคามันไหล ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เก้าประเภทสิบสองใบพายในสายเอ ระหว่างเทพารักษ์นาวาร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือจบอธิดาเพชรนารายณ์ร่องน้ำสีแดง คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ ร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือเทพารักษ์นาวาเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่สิบท่านผู้ชม เที่ยวที่สิบเรายังอยู่กับกลุ่มเรือประเภทสิบสองใบพาย เป็นเรือในสายบีครับ ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเรือเทพรักษ์นาวาสอง ส่วนร่องน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพบุตรแสนเมืองเป็นเที่ยวนี้ครับท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้เป็นเรือพี่เป็นเรือน้อง เทพบุตรแสนเมือง บี หนึ่ง พร้อมกับเทพารักษ์นาวา บี สาม เป็นเรือในสาย บี มาดูพี่น้องจากบ้านนากับพี่น้องจากบ้านเทพารักษ์นะครับ บ้านไหนจะชนะบ้านไหนจะเสมอ บ้านไหนจะชิงชัยเดี๋ยวมาตามติดและติดตามต่อ
โอ้ตลาดหุ้นกำลังปั่นกันแล้วครับท่านผู้ชม มองดูรอบๆเอาเลยครับตามสบายไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาเอาบุญครับ ง่ายๆสบายๆโอ้อากาศเริ่มร้อนอบอ้าวแล้วครับไม่แน่ใจ
ก็ตอนนี้บรรยากาศเริ่มหนาวเหน็บก็ถูกใจ
ประมาณ
น้องตีแล้วครับเพราะว่าผมนี่ไม่ได้ตัดประมาณสามเดือนแล้ว
เว้ย ว้าวบาป
ปล่อยให้ยาวสร้างความอบอุ่นให้กับหนังศีรษะด้วย
เออ
เป็นปลายฤดูฝนเป็นต้นฤดูหนาวครับเมื่อวานนี้
ครับผม ใช่
บรรยายเรืออยู่ที่สนามลำน้ำชีวัดเสมาบ้านท่าคอ
ครับผม
ฝนตกมาห้ำพวกเรานะครับทำให้บรรยากาศสนามจืดจืด
โอ้โต๊ะหัวหน้าครับ
ครับผม
ผมเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำว่าจื้นนะฮะ คำว่าจื้นเนี่ย
อ่า ยื่นไปหมายความว่าเมียกครับเมียกเมียก
โอ้ยแห้งหนักแผงว่าเขาไปในกระได พี่น้องชาวเรือจ๋าเที่ยวที่สิบเที่ยวของท่านนะครับดูจากสูติบัตรเลยไม่จำเป็นต้องให้พวกเราต้องไล่นะครับเป็นหน้าที่ของเทพบุตรแสนเมืองเจอเทพรักษ์นาวาสองครับเชิญ